ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากให้กิจกรรม ROV นะครับผมโค้ด ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้เราก็จะมารีวิวสกินใหม่นะครับผมที่จะอัปเดตเข้าไทยเนาะแล้วก็มีสกินแจกฟรีด้วยกันทั้งหมด 3 สกินเลยนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปเนี่ยยังไงก็ฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะทุกคนนะทุกการกดไลค์เนี่ยเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับวันไหนจะเป็นกิจกรรมแจกฮีโร่และสกินนะครับรวมถึงระบบเม็ดใหม่นะครับก็คือเม็ดลุงนะครับอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะทุกคนนะเม็ดลุงเข้ามาจริงๆนะครับสามารถตามไปดูในคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับรวมถึงสกินของชูเลนเทพกระบี่ก็รีวิวไว้ให้หมดแล้วนะครับโอเคครับผมนะก็ก่อนที่จะไปรีวิวสกินใหม่นะครับขออนุญาตมาอัปเดตตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับเกี่ยวกับกิจกรรมอัปเดตมาใหม่วันนี้นะครับอัปเดตใหม่ไฮโน่ฟรีนะครับผมนะเป็นภารกิจรับฮีโร่ฟรีถาวรนะครับไม่ได้มีแค่ไฮโน่เนาะมีตามนี้เลยนะครับใครอยากเลือกไฮโน่ก็เลือกได้เลยนะครับผมนะแล้วก็มีแม็กครับผมมีดีแลกครับมีตีมี่แล้วก็มีเด็กต้านะครับตัวนี้คือเป็นตาเชิญสามารถเลือกรับได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้ขอย้ำอีกทีนึงนะครับใครที่ทำภารกิจครบหมดแล้วนะครับมีทั้งหมด4บทตรงนี้จะสามารถรับตาเชิญฮีโร่ตัวนี้ได้นะครับในวันที่ 23 เมษายนเท่านั้นนะครับผมทำเสร็จก่อนนะครับผมก็รอในวันที่ 23 นะครับแล้วก็ค่อยมากดรับในวันนั้นนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็ภารกิจเนี่ยง่ายๆครับผมมีตามนี้เลยนะครับล็อกอินสะสมนะครับเราจะได้ ฟองสบู่นะครับ2อันนะครับเล่นหมด 5v5 หรือจัดดับนะครับได้1นะครับจำนวนชนะหรือ 5v5 หรือจัดดับนะครับได้2นะครับแล้วก็จำนวนการเข้าร่วมโหมด 5v5 หรือจัดดับครับครบ5เกมได้5นะครับแล้วก็ล็อกอินวันที่ 23 เมษายนเนี่ยได้10นั่นเองนะครับผมนะซึ่งตัวนี้เนี่ยเราก็สามารถเก็บสะสมไปได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าบทนึงเนี่ยจะใช้ 10 ฟองสบู่นะครับผมนะคิดว่าบท 2 ก็คงอีก 10นะครับเป็น 20 บท 3 ก็ 30 บท 4 ก็ 40 นะครับคิดว่าน่าจะอยู่ใน rate ประมาณนี้เนาะหรือไม่แน่ก็อาจจะเพิ่มกว่าเดิมนี้นิดหน่อยนะครับแต่ทุกคนไม่ต้องกลัวเนาะถ้าเกิดเราทำภารกิจไปทุกวันเนี่ยยังไงแล้วนะครับผมเราก็ได้อัตราเชิญฮีโร่แน่นอน 100% นะครับหรือว่าใครที่ไม่อยากทำภารกิจนะครับแล้วมีเหรียญทองเยอะก็สามารถค่อยซื้อได้นะครับในวันที่ 23 เมษายนได้เหมือนกันนั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีอัปเดตใหม่นะครับผมก็คือจะมีสกินแรงนะครับสกินฟลอเรนติโนที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะครับแจกฟรีนะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าโมเดลเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็มีเกาะป้อมนะครับแล้วก็โหมด EVO นะครับรวมถึงของรางวัลนะครับในแต่ละขั้นนะครับบท1เนี่ยเราล็อกอินเสร็จแล้วเนาะเราจะได้รับอิโมจิดอเรียว้าว30 วันนะครับบท 2 ได้รับกุหลาบเสน่หาบท 3 เป็นตาเชิญเอฟเฟกต์นะครับผมฟอร์สบูแล้วก็บท4เนี่ยจะเป็นบัตรเป็นชื่อนะครับผมแล้วก็เรื่องรับฮีโร่1ตัวถาวรนั่นเองนะครับผมภารกิจก็มีเท่านี้เลยนะครับสามารถไปเริ่มทำภารกิจได้เลยนั่นเองนะครับโอเคครับผมนะแล้วก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปรีวิวสกินใหม่กันดีกว่านะครับเข้ามาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงสกินที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลก่อนละกันนะครับผมนะสกินตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นสกินของโมเลนนะครับผมนะสกินนี้ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับ สกินตัวที่2นะครับก็คือสกินของน้องวิฟนะครับตอนแรกผมคิดว่ามีนะ แต่สรุปแล้วเนี่ยก็ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนั่นเองนะครับผมนะสำหรับวิฟสกินนี้นั่นเองนะครับตัวต่อไปครับผมนะก็คือเป็นสกินของสกัดนั่นเองนะครับผมนะสกัดตัวนี้ก็ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลเหมือนกันนั่นเองนะครับผมนะนี่ตามนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวที่4นะครับเป็นตัวสุดท้ายที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะก็คือเป็นสกินของฟลอเรนติโนนะครับผมนะเป็นสกินฟรีด้วยนะครับผมนะสำหรับสกินนี้แจกฟรียกเซิร์ฟนั่นเองนะครับผมนะเป็นสกิน rank ซีซั่นถัดไปนั่นเองนะครับผมนะก็รอรับฟรีได้ในวันที่ 23 เมษายนเลยนะครับผมนะอันนี้ก็คือจะเป็น 4 สกินนอนที่ไม่มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับเดี๋ยวเราไปดูอีก 5 สกินนะครับผมนะที่มีเอฟเฟกต์สกิลนะครับรวมถึงใน 5 สกินนั้นมี 2 สกินนะครับผมที่แจกฟรีด้วยนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับผมก็จะเขียนไว้นะว่าสกินไหนแจกฟรีบ้างนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็หากเพื่อนๆนะครับชอบสกินไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าแต่ละสกินที่เพื่อนๆจะเห็นต่อไปนี้สวยแทบทุกสกินเลยนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมกันเต็มๆเลยดีกว่านะครับผมไปรับชมกันเลย
刀锋登场。好好活着比什么都重要。嘿，进攻！嘿，斩！上！绕够！杀！杀！嘿，嘿，嘿，斩！别犹豫！杀！嘿，杀！嘿，上！嘿，逃避？上，绕够！杀！
Erwacht und verändert die Erde vor mir. Einst besiegt von menschlicher
絶縁竜へ。ヒール119ロックオン。9円目ヒール119ロックオン。
Jemals erfahren. Zeig mir meine Richtung, nur flieg und finde, ob ein Leben. Trag mich weit, flieg ob ein Lebenszeichen.
キール119ロックオン。キール119作戦開始。キール119作戦演算完了。この月で当たる。烈炎竜影。キール119烈炎竜影。いや、キール119作戦。いや、キール119作戦開始。演算完了。この月で当たる。烈炎竜影。キール119烈炎竜影。キール119作戦開始。
这个世界是属于黑魔法，属于我的。你逃不出我的手掌心。我的魔法正发出愉悦的低语。 <laughs> 你逃不出我的手掌心。黑魔法的时代已经降临了！我的魔法正发出愉悦的低语，感受到这个征服世界的力量了吧？
开这些绊脚石！斩！
修炼之。
避开潮湿，撑起护盾。想看我的人就等着到海里喂鱼吧。
Aced. Onslaught.
来吧，在聚光灯下，你不再是无名氏。呵，嘿，坏孩子，哼！你犯规了，坏孩子，呵，呀，斩！一点悬念，兔子在哪里？一点悬念，嘿，呵。
Focus on yourself first.